Rock จะกลับมาเล่นหนัง Fast and Furious นะฮะ คือถ้าใครดู Fast X แล้วก็คงไม่ใช่ข่าวที่เซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้ามองกันในเชิงของของงานสร้างจริงๆแล้วก็ถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ เพราะถ้าใครจำกันได้ หลังจากจบ Fast ผมไม่จำไม่ได้ Fast หก หรือ Fast เจ็ด เนี่ย The Rock กับวินดีเซลเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันแบบไม่เผาผีกันในชีวิตจริงเลยนะครับ เหมือนกับว่า The Rock บอกว่ามีใครบางคนในกองถ่ายทำงานไม่เต็มที่ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่วินดีเซลเนี่ยเขาก็มาง้อนะ มีการพูดว่าเออนายนายถูกเลือกมาเป็นพี่น้องของฉันอะไรประมาณเนี้ย ลูกชายนายเรียกฉันว่า uncle อะไร feel feel ประมาณเนี้ย The Rock ก็บอกไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา แต่ณเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วครับ The Rock ก็ยอมที่จะกลับมาเล่น The Fast นะครับ แต่ไม่ใช่แค่ยอมกลับมาเล่น The Fast เท่านั้น ไม่ใช่เป็นตัวละครสมทบในซีรีส์ Fast X นะ แต่จะมี spin-off แยกเป็นของตัวเองเลยครับ spin-off ที่ว่าคือไม่ใช่ภาคต่อ Hobbs and Shaw ด้วยนะ เป็นเรื่องราวของตัวละครของเขาเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนบอกว่ามันจะเป็นเหมือน Fast X หนึ่งจุดห้า นึกออกไหมคือมีมันมี Fast X ที่เป็น Fast X เป็นภาคที่เราดูไปแล้ว แล้วก็มีจุดห้าก็คือค่าจะเป็นหนัง The Rock เรื่องนี้นะครับ ตัวละคร Hobbs เรื่องนี้ แล้วก็มีภาคเป็น เอ็กซ์ ทู ที่เป็นภาคต่อของ Fast X ขึ้นมาอีก เขาบอกว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้น อาจจะมองว่า เฮ้ย มันกลับมาดีกันหรือเปล่า หรือว่าโห คือตามข่าวเนี่ยที่ออกมาแบบสวยหรูนะเขาจะบอกว่าผู้กำกับเนี่ยไปติดต่อ The Rock เนี่ยให้กลับมาดูหนัง Fast X แล้ว The Rock ชอบมาก แล้วก็ The Rock ก็บอก เฮ้ย เราต้องมองการขัดแย้งของเราไปแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำทุกอย่างขึ้นมาใหม่มิตรภาพเราทำทุกอย่างเพื่อแฟน คือหลายๆคนก็อาจจะเชื่อแบบนั้นก็ได้นะ เพราะ The Rock ก็ไปดูหนังแล้วรู้สึกโหหนังมันสนุกจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอยากจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์นี้ด้วย แต่ว่าถ้าเรามอง The Rock ในฐานะของนักธุรกิจเราจะเราก็จะเข้าใจการกลับมาของเขาครั้งนี้มากๆนะครับ ต้องมองว่าตอนที่ The Rock ออกไป The Rock ออกไปพร้อมกับสถานะที่ดีมากยิ่งขึ้น จะมี The Rock ก็จะเป็นคนที่โด่งดังอยู่แล้ว แต่พอมาแตะแฟรนไชส์ Fast เหมือนเขาขยับตัวขึ้นไปอีกระดับ แล้วก็ทำให้เขาสามารถที่กระโดดไปหาค่ายค่ายหนึ่งได้ก็คือ Warner Brother ช่วงปีที่ผ่านมานะครับ The Rock มีหนังที่เขาสร้างถึง สอง เรื่องกับ Warner Brother และเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั้งคู่นะครับ ก็คือเอ่อ Super Pets นะครับเอ่อ ดี ซี อะไร Super Pets ใช่ไหมจำกันได้ไหมที่เขาพากย์เสียงเป็น เอ่อตัวคริปโต แล้วก็มีส่วนของหนัง Black Adam ทั้งสองเรื่องเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ใน Warner Brother นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นลู่ทางที่จะทำควรจะทำให้เขาไปเฉิดฉายอยู่กับ Warner Brother เป็นผู้เล่นตัวใหญ่อยู่ใน Warner Brother ได้เลย แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่อย่างที่ใจคิดเนาะ อย่างที่เห็นว่าทั้งสองโปรเจกต์นั้นล้มเหลวทางด้านรายได้ เป็นสองโปรเจกต์ที่ที่มาแล้วก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าไม่ทำให้ The Rock เปรี้ยงปร้างนะ Warner Brother บวกกับการมาถึงของเจมส์กัน การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหลายต่อหลายสิ่งเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ The Rock คงไม่เป็นที่ต้องการใน Warner Brothers อย่างน้อยในขาของซูเปอร์ฮีโร่อีกต่อไปแล้วทำให้เขาเองก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องมองว่าเฮ้ยเราจะพาตัวเองไปที่ไหน นอกจากการเป็นนักแสดงแล้ว The Rock ยังมีบริษัทของตัวเองเป็น production ชื่อว่า Seven Bucks อีกด้วย Seven Bucks เนี่ยทำทั้ง Super Pets ทำทั้ง Black Adam นะครับ แปลว่า The Rock เนี่ยไม่ได้รับหน้าที่เพียงแค่ เฮ้ย กูรับเงินเป็นนักแสดง แต่ว่ารับเงินในฐานะของที่ Warner Brothers ให้ตังค์มาสร้างด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขารับหลายทางมาก แล้วเขาก็คงมองเห็นว่า เฮ้ย Warner Brothers ไม่มีที่ทางให้กับ Seven Bucks ไม่มีที่ทางให้กับ The Rock แล้ว แล้วที่ไหนที่จะมีเขาเรียกว่าลู่ทางให้กับตัวเขาแล้วก็บริษัทเขา แน่นอนนะครับว่าคือ Fast and Furious ซึ่งมันก็จะไปต่อกับที่ผมพูดเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้เนาะว่า The Rock เนี่ยจะต้องมีหนังเป็นของตัวเอง ผมรู้สึกว่าตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของดีลเวลาที่ เฮ้ย The Rock คุณกลับมาได้ ผมอยากให้คุณกลับมา แต่ The Rock ก็คงบอกว่าถ้าผมกลับมาผมขอมีหนังของตัวเองนะ ซึ่งการมีหนังของตัวเองแปลว่าอะไรครับ แปลว่าบริษัท Seven Bucks ก็จะได้เป็นคนที่ทำหนังเรื่องนี้อีกด้วย เพราะฉะนั้น The Rock เองไม่ได้รับเงินในฐานะของนักแสดงเท่านั้น แต่ได้รับเงินจาก Universal ขึ้นมาสร้างหนังภาคแยกของตัวละครฮอปที่เขารับบทเป็นตัวนำในเรื่องอีกด้วย นั่นคือการตัดสินใจแบบธุรกิจเต็มๆ การมองแบบธุรกิจเต็มๆ ที่บางทีแล้วเราเห็นว่าเขาพูดถึงแฟน เขาพูดถึงอะไรต่างๆ มองข้ามเพื่อแฟนเพื่อตัวละครเพื่อแฟรนไชส์แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองจริงๆแล้ว มันก็คือมีเรื่องราวของธุรกิจที่สนุกอยู่เหมือนกันในการติดตามว่าเฮ้ย The Rock เขาจะพาตัวเองไปถึงจุดไหนได้ แล้วผมรู้สึกว่าเขาอาจจะพ้นจุด peak ของเขาไปแล้ว ผมว่าตัวเอง The Rock เองก็รู้ว่าตัวเองอาจจะพ้นจุด peak ของเขาไปแล้วก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูวิกิพีเดียของ Seven Bucks เนี่ยจะเห็นว่าเขาทำหนังอีกหลายต่อหลายเรื่องครับ ของ Netflix ของสตรีมมิ่งต่างๆ ก็ยังคงทำอยู่ แต่สำหรับหนังเนี่ยผมคิดว่าเขากับ Warner Brother น่าจะ bye bye กันแล้ว แล้วก็อาจจะย้ายมาอยู่ Universal แทน แล้วก็ไม่แน่นะเขาอาจจะคิดในใจว่า เฮ้ย Fast อาจจะจบแค่ Fast X สอง X สาม แต่ตัวละครฮอปมันอาจจะไปต่อได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ลองดูแล้วกัน ก็ถามคนดูแล้วกันนะครับสำหรับคุณแล้ว คุณดีใจรู้สึกยังไงกับการที่ The Rock กลับมา รู้สึกดี รู้สึกแย่ รู้สึกเฉยๆ ลองเม้นต์มาหน่อยผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ผมเฉยๆนะ ส่วนตัวแล้วผมเฉยๆ ผมรู้สึกว่ามาก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่รู้สึกอะไร แต่อยากรู้ว่าคนดูรู้สึกยังไงกับประเด็นนี้นะครับ